ทิ้งผัวรับราชการเพื่อมาหาผัวฝรั่งตามคำคุยโวของเพื่อนที่ได้ผัวฝรั่ง จนชีวิตตัวเองต้องพัง หักเหจนตอนนี้ ต้องลำบากลำบน มาหาขายของตามตลาดนัด เพราะว่าไม่มีรายได้หมดเนื้อหมดตัว เพราะความเข้าใจผิดคิดว่าการที่เราเลี้ยงดูฝรั่งเวลาฝรั่งมาเราเปย์ฝรั่งฝรั่งจะเปย์เรากลับ หรือฝรั่งจะจริงใจกับเรา หรือว่าฝรั่งจะแต่งงานกับเราอ่ะอันนี้เรื่องนี้นะ เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังว่าพี่เขาเนี่ยคิดผิดมากๆเลยที่รู้จักกับฝรั่งแล้วอยากมีผัวฝรั่งแล้วเปย์ฝรั่ง บอกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเลิศหรูกว่าสาวๆที่เขาทำงานบริการ ตัวเองเปย์ให้ฝรั่งได้มากกว่าสาวที่ทำงานบริการ ฉะนั้นฝรั่งต้องเลือกตัวเอง อันนี้พี่จะบอกให้นะพี่เอ้ยพี่คิดผิดแล้วไอ้ความคิดผิดของพี่นี่แหละทำให้ชีวิตพี่ยากจน เพราะฝรั่งคนหนึ่งที่พี่อยากได้ เพราะว่าฝรั่งคนต่อมาเขาไม่มีใครจริงใจกับพี่ เพราะความที่พี่ไปเปย์เขาเปย์เขาโดยที่พี่ยังไม่รู้เลยว่าเขารักพี่หรือเปล่า พี่ไปนอนกับเขาโดยที่พี่ไม่รู้ว่าเขารักพี่หรือเปล่า ถามว่าพี่ถือว่าพี่คิดว่าพี่มีภาษีมากกว่า ผู้หญิงที่เขาทำงานบริการ พี่ไม่ได้มีภาษีมากกว่าเลยค่ะ พี่คือของฟรี พวกเขามีภาษีมากกว่าพี่อีก เพราะว่าถ้าฝรั่งไม่จ่ายเงิน พวกเขาก็ไม่ไป ฉะนั้นไอ้ความเข้าใจผิดของพี่ทำให้ชีวิตพี่เป็นแบบนี้อ่ะน้องๆ เดี๋ยวมาฟังคลิปของพี่เขานะคะ วันพรุ่งนี้พี่จะมาลงความเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นผู้หญิงที่ดีเปย์ฝรั่งแล้วฝรั่งจะจริงใจกับเราและรักเรา มันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ